สบายดีทุกคนมาหนี้เดี๋ยวเฮาสีมาแนะนำระบบสีมาบอกวิธีการกดเงินจากบัตร ATM เป็นบัตรไทยเนาะแต่มองกดอยู่ลาวายเดี๋ยวเฮาสีพาไปเบิง่งวิธีการและขั้นตอนในการกดบัตร ATM ไทยแต่มองกดอยู่ไม่ตู้เอทีเอลาวว่ามันสิได้หรือเปล่านะนั่นก็จะเป็นเอื่อยแล้วก็น,น้องเนาะ ทางหลังเขามาแต่ตลาดพี่น้องตอนนี้เขาอยู่ที่แฝงสละวันก็นี่แหละก็นี่แหละก็แล้วเลยเช่เนาะถึงบ้านเฮาจะเป็นสัญลักษณ์ีิสาหฮาสิกให้เนิ่งอัสสลาม Welcome. Good please afternoon. enter your secret <laughs> number. Please wait. Please wait while your transaction Please wait while your transaction is processing. Please wait.

ก็โอเคเนาะพี่น้องที่ว่ากดได้ตามที่เขาขาดไม้ไปเนาะถ้าผู้ใดมีบัตร ATM มาจากฝั่งไทยกะสามารถขามากดที่ประเทศลาวเขาได้เนาะแต่ขาบบริการและในการกดกับบริการครั้งหนึ่งจะอยู่ทีสาวพันกีบหรือว่าเงินไทยกบซือยูที่80บาทเนาะเท่ากต้องกดหลายๆพี่น้องมันอาจจะคุ้มถ้ากดดําแสนสองแสนมันจะบ่คุ้มเนาะเพราะว่าขับบริการมันสีแพงนิดนึง กเนื่องจังววามันกดต่างประเทศเนาะแต่ถือว่ากดได้ไปนอ้อง่านขั้นตอนในการกดกัคือเ้ากดให้เบิงเมื่อกี้นี้เนาะซึ่งบัตรของบ้านหน่อยก็ิเป็นของธนาคารทหารไทยเนาะ tmb มันจะมีสัญลักษณ์วิซาแบบนี้แล้วก็ไปเบิงในตู้ถ้ามันมีสัญลักษณ์คือกันเอากะสามารถถอนว่ากดเงินออกมาได้ตอนนี้เอากะกำลังยางมาแต่ตลาด ทักทายกล่องไอเนี้น้องสุกี้เดี๋ยวคุนซื้อเฟซบุ๊กให้อยู่ตรงนี้อันนี้นี่ก็จะเป็นเอื่อยเขาเองไในนี้เอื่อยได้อันนี้เอื่อยได้อันนี้มืปปอแมนน้องอันนี้คือน,น้อ,นอ,นอ,นนนนองสายลา้าสุดแม่นเบื่อ,อน,นี่เพื่อเดยโทรม,มาวะสวัสดีมีเงินอยู่พันกิลเดี๋ยวคุณเฟซบุ๊กให้มงนีดไปติดตามบุญจันทร์ได้เด้อ ตอนนี้อเออเขากำลังไปซื้อกับเขากันนะปะตอนนี้เ,เขากำลังหย่างกับทายอะเมทาวกันนี่ได้แล้วบอสลาบให้ลูกเคยใช้